สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับส่งกล่องกาฬสินธุ์สุภูทุกคนครับผมนะครับพบกับบอกกล่องมานี้นะครับกับพาพี่น้องแฟนคลับนะครับ มา เห็ดขอกกบให้เป็นขอกปูนะครับเนาะเป็นบ่อเลี้ยงปูนะครับเนาะ ว่าสิมาดัดแปลงพี่น้องนะครับ จากแต่ก่อนบางนี้บกล่องนะครับบางนี้นะครับ อ่าเป็นบางเลี้ยงกบของบกล่องนะครับเนาะ วันนี้ก็เรียกว่าสิมาดัดแปลงนะครับ เป็น บ่อเลี้ยงปูนะครับเนาะ แต่ผมว่ามันจะเป็นไปได้ส่ำใดนะครับ ซึ่งปูที่เราจะเลี้ยงนะครับก็เป็นปูปูนานะครับเนาะนะครับ ปูนาบ่ได้มีสายพันธุ์หยังครับเป็นสายพันธุ์บ้านๆเฮานะครับเนาะเป็นปูนานะครับผม ก็เลยมาลองเบิ่งว่ามันสิ อ่า ประสบผลสำเร็จบ่นะครับเนาะนะครับซึ่งเราจะเอาบ่อกบนะครับเราดัดแปลงบ่อกบเป็นบ่อปูนะครับก็ศึกษาแบบเรื่องอาหารที่ปูกินนะครับเนาะ ว่ามันมีอีหยังแน่นะครับบ่อกก็ศึกษาพวก มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผม พอดีช่วงนี้อยู่น้ำไห้น้ำ ไห้หน้านะครับ มันจะมีปู ที่ปูหลายพี่น้องนะครับ ก็เลยว่าจะลอง อ่าเอาปูนามาเลี้ยงอยู่ ในบ้านลองเบิ่งนะครับ ว่ามันจะ อยู่รอดบ่เมื่อกี้ก็ไปก็ เอาปุ๋ยไปส่งพ่อนะครับก็ได้มาสามสี่ตัวเป็นตัวขนาด สองนิ้วนะครับเนาะนะครับ เป็นปูนาบ้านๆเฮานะครับ ไปจะพาพี่น้องมาเบิ่ง สภาพบ่อนะครับที่เฮาเตรียมไว้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe นะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับช่องกล่องกาฬสินธุ์นะครับเนาะ นะครับเข้ามาเบิ่ง การดัดแปลงบ่อจากบ่อกบมาเป็นบ่อปูกันครับผมไปครับ อันนี้นะครับเนาะเป็นบ่อ เป็นบ่อกบนะครับเนาะแต่ก่อนเราจะบ่ได้เอาเอาอิฐนะครับเอาอิฐใส่กลางนะครับเนาะ นะครับวันนี้พวกอ่าบ่อกล้องนะครับ จะเอาอิฐมาใส่กลางเพราะว่า ให้ปูมันได้ไต่ขึ้นนะครับเนาะ ว่าถ้าปูมันกบมันเต้นได้แต่ว่าปูเต็มได้ก็ให้เป็น มันได้นะครับ ให้ปูไต่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเนาะ นะครับ ก็จะเฮ็ดไว้ ทุกอันนะครับเนาะนะครับนี่ครับ กระมังที่สองนะครับเนาะนะครับ จะเฮ็ดไว้นะครับเนาะนะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับเฮ็ดให้นี่จะเอา อันนี้ครับนี่ครับ ผักบุ้งนะครับเนาะมาลงหน่อยนะครับ เอาผักบุ้งนะครับ มาลงไว้ให้กบให้กบ เอ้ยให้ ให้ปูนะครับเนาะ ได้เล่นนะครับผม นะครับ นะครับ เฮ็ดให้บรรยากาศสร้างบรรยากาศให้มันนะครับผม บ่อนั่นก็นี่นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นให้บางให้อาหารปูนะเนาะ ซึ่งจะเป็นอาหารกบเม็ดน้อยนะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวจะเบิ่งกระปูนะครับถึงมันลงไปนี่เมื่อกี้ ต้นหนึ่งนะครับ โหว่าจะอยู่บ่นะครับ อ่า เห็นเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้คือปูนานะครับเนาะนะครับ ปูนานะครับ บ่มีสายพันธุ์ตัวอาจจะบ่ใหญ่นะครับผมมันเป็นตัว ตัวผู้ครับเมื่อกี้นะครับเนาะนะครับ ครับ อ่าก็เป็นบางให้อาหารนะครับเนาะนะครับ การทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดบ่อนะครับผม เดี๋ยวจักหน่อยเราจะไปออกไปไปหาเบิงนะครับ ปูอยู่ ตามนานะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็มา อ่ามาเบิงนะครับ มาเบิงบ่อนะครับเนาะนะครับ ถ่ายให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งนะครับ การเตรียมบ่อเลี้ยงปูนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าจะประสบความสำเร็จส่ำใดนะครับผม ซึ่งปูเราก็บ่ได้ซื้อนะครับหาเอานำไร่นานะครับเนาะ นะครับผมติดตามกันต่อไปนะครับเนาะนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ เอ่อ มาหากระปูนะครับเนาะนะครับ ก็พอดีเห็น ต้นหนึ่งนะครับเนาะปูนะครับ เราจะเอาไปไปปล่อยนะครับเนาะนะครับ นี่ครับผม นะครับ ครับเป็นปูนานะครับเนาะนะครับ เป็นตัวผู้นะครับเนาะสังเกตตัวผู้นะครับที่ท้องนี่สินะครับเนาะ นี่คือตัวผู้นะครับผม นะครับ เก็บก่อนนะ หาตัวครับเนาะ ครับผมพี่น้องครับตอนนี้เราก็จะได้ลงไปทงนะครับเนาะนะครับ หลังจากที่เราได้เตรียมบ่อ ปูไว้แล้วนะครับเนาะนะครับ มันก็จะลงไปไปก้านนะครับเนาะก้านกับปูนะครับก็บ่ฮู้ว่าจะได้บ่นะครับเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องนะครับ มันก็เป็นปูนานะครับบ่เป็นปูปูสายพันธุ์ใดนะครับเนาะ ลองไปเบิ่งว่ามันจะประสบความสำเร็จส่ำใดครับผม ปูก็เป็นปูนานะครับเนาะบ่ได้ซื้อหานะครับเนาะ นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราลงทงเลยครับ ซึ่งการตรงนี้เราก็จะจะย่างไปนะพี่น้องเนาะนะครับ บ่ได้ขี่รถมอไซค์ไปนะครับบ่ไกลนะครับเนาะไปครับ ผมพี่น้องครับตอนนี้ก็เฮาก็ได้มาฮอด ฮอดคลองนะครับเนาะฮอดห้องนะครับ ผม ทางไปนาบ่อกองนะครับเนาะนะครับ ก็จะลงไปเบิ่งนี่นะครับทางหน้านี่ครับ เป็นน้ำห้องนะครับนะครับ ส่วนน้ำไม่ลายมันก็จะจะนี่แหละครับ ก็เกือบเต็มห้องนี่แหละครับ มาจากทางหน้าปากกองนะครับ ผม จะลงไปเบิ่งกันครับว่ามันจะมีโตบ่นะครับเนาะนะครับ นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราลงไปลุ่นเหมือนกันครับ ลงมาข้างล่างเลยนะครับเนาะนะครับ อันนั้นก็คือคูทางนะครับเนาะนะครับ เป็นห้อง ห้องน้ำนะครับ แต่ยังเงียบอยู่นะครับบ่ทันเห็นโตเลยนะครับ มีแต่หอยเชอรี่นะครับผม เอานะครับเนาะเห็นแล้วครับปลาปูตัวแรกของเฮามื้อนี้นะครับเนาะนะครับไปครับหัวจะได้บ่นะครับ นะครับแต้มแรกเป็น ตัวผู้นะครับเนาะนะครับ นะครับสังเกตจูหน้าอกมันนะครับเนาะตัวผู้ลักษณะนี้ครับ นะครับติดตามกันต่อครับผม ลงแล้วนะครับเนาะนะครับผม ตามกันต่อครับ ครับเราก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะนะครับ ว่ากันยังเป็นกับปู กับปูผู้อยู่นะครับเนาะตัวผู้อยู่นะครับผม นะครับ เมื่อกี้ก็ได้ตัวตัวน้อยอีกตัวหนึ่งครับเป็นสามตัวแล้วครับตอนนี้นะครับ แต่ว่ามีแต่ตัวผู้นะครับเนาะ นะครับตามกันต่อไปนะครับเนาะว่าสีหมานบอนะครับผม เมื่อกี้ไม่ได้เปิด ตอนจับไปเบิ่งครับเพราะว่ามัน มันเร็วครับผมนี่ครับเป็นน้ำ น้ำไหลลงมานะครับเนาะนะครับ ตามน้ำ ทางน้ำนะครับผม นะครับตามกันต่อนะครับเนาะนะครับ ครับตอนนี้ก็เห็นปลาหมอตัวนึงนะครับเนาะครับ นะครับแถวแถวไฟว่ากองอยู่นะครับเนาะ ใส่สวยๆนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮา มาจับกระปูนะครับเนาะเฮาเลยบ่ บ่เอาปลานะครับเนาะนะครับหากระปูมื้อนี้ครับผมไปครับตามกันต่อครับ ครับตอนนี้เราก็ เห็นอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปเอาครับ แต่ยัง เป็นตัวผู้คือเก่าพี่น้องนะครับ ตามตัวครับ งูว่าสิมานบ่มันนี้นะครับเนาะมีแต่กระปูผู้นะครับตัวนี้ ครับพี่น้องครับในส่วนเขาก็ได้ตัว ตัวเมียนะครับเนาะนะครับถอดมันนะครับเนาะ คือเป็นขีเป็นตัวเมียนะตัวผู้จะมีตัวขาดหน้าหน้าเอิกมันนะครับเนาะ อ่ะเพื่อว่าประสบความสำเร็จแล้วครับตัวแม่ตัวหนึ่งแล้ว อ่ะตามกันต่อครับผมฝนก็เริ่มรินแล้วนะครับเนาะ ทำไมว่าก่อนก็จะได้เก่าบ้านนะครับบ่ได้เอาห่มมานำครับผม อ่ะตามกันต่อครับผม ครับตอนนี้ครับก็มาเรื่อยๆนะครับเนาะครับ เห็นตัวหนึ่งแต่ว่าตัวใหญ่ครับ หูว่าตายหรือบ่นะครับ <coughs> เป็นตัวแม่นะครับเนาะ นะครับนี่ครับ เมื่อกี้ก็ได้ตัวผู้ตัวหนึ่งครับ แต่ว่าพอได้ถ่ายให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งนะครับ ตัวผู้หลายครับมื้อนี้นะครับผม ตัวแม่หาก็ได้สองตัวเนาะเนาะ หาตามกันต่อไหมครับ เมื่อกี้เห็นอยู่นี่นะครับแต่บ่ฮู้ว่าจะทันมันบ่นะครับเนาะ เห็นตัวหนึ่งนะครับ บ่ทันนะครับเนาะ ครับ บ่ทันจ่อยนะครับ ไปครับ เห็นอยู่ฝั่งคุณตัวหนึงนะครับนะครับ เดี๋ยวต้องอ้อมไปเอาครับ เป็นตัวผู้เลยนะครับเนาะ นะครับ อีกหนึ่งผู้นะครับผม นะครับ ครับตามต่อครับ ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ มันกับตัวผู้อีกแล้วครับ มันแต่ตัวผู้ ตามต่อครับผม ครับเมื่อกี้เขาก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวแม่นะครับ นะครับ ถ่ายประทันครับผมมันอยู่ในน้ำลึกนะครับ ตัวนี้เห็นอยู่นี่อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เป็นตัวผู้แหละครับ อันนี้ตัวผู้กับตัวเมียครับเนาะ อ่ะสะสมไปเรื่อยครับผมหาตามกันต่อครับ นะครับน้ำน้ำมันเป็นน้ำคำครับตัวนี้ อ่ะได้ตัวแมวอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะนะครับ จะเป็นปูน้ำลึกครับผมเอาถ่ายน้ำบทันนะครับเนาะเปิดกล่องบทันครับผม ครับ สะสมไปเรื่อยครับผม อ่ะนะครับ ตอนนี้เราได้อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะตัวแม่ประมาณสี่ห้าตัวครับผม นี่ครับเดี๋ยวตอนนี้ครับติดตามกันต่อผม มาอีกหนึ่งแต้มครับผม นะครับ เร็วครับนะครับบ่ได้เปิดกล่องนะครับผมเปิดกล่องนำประทันครับผมตามกันต่อครับ ครับผมพี่น้องครับตอนนี้ก็ ว่ากล่อง มาหอดเฮือนนะครับเนาะหอดบานแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกพี่น้องนะครับผม ก็เลยบ่ได้ไต่ กระปูต่อนะครับ ไต่ปูนาต่อนะครับผม เพราะว่ากล้องที่ใส่ถ่ายตอนนี้ก็คือเป็นกล้องโทรศัพท์นะครับเนาะ ครับก็ อย่ามันกันน้ำบ่ได้นะครับผม มันพังมากก็ลำบากอยู่นะครับ ก็บ่ค่อยมีเงินมีหยังกันนะครับเนาะนะครับ ก็จะมาอัปเดตในเบิ่งนะครับว่าอ่าปูนาจะเอาไปไต่มาได้เท่าไหร่นะครับเนาะนะครับไปเบิ่งนะครับ นี่คือปูนาที่เราไปไต่มานะครับเนาะนะครับ ไปกาดมาครับผม ก็จะเอาไปปล่อยลงบ่อที่เราเตรียมไว้นะครับนะครับ ก็มีทั้งตัว ตัวตัวผู้ตัวเมียนะครับเนาะนะครับ ถ้าเข้ากันไปแต่ว่าตัวผู้หลายกว่านะครับผมครับผม ไปครับไปปล่อยกันครับผม ครับตอนนี้เราก็จะมาปล่อยปูกันนะครับเนาะนะครับปล่อยที่บ่อให้เราเตรียมไว้แต่ตอน กลางวันแล้วนะครับเนาะนะครับเราจะปล่อยปูที่เราหามาได้นะครับ ประมาณ สิบกว่าตัวนะครับเนาะครับผมหา อ่าบ่อกล้องหามาแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับ ประมาณห้าหกตัวนะครับผม เราก็จะมาปล่อยกันเลยนะครับเนาะ ครับ ครับเราก็ได้ นี่นะครับเนาะครับปูก็จะไปตาม อันนี้ตาม ธรรมชาติของมันนะครับเนาะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ปล่อยปูไปแล้วนะครับเนาะนะครับ ปูก็ได้ไต่ลงไปในน้ำน้ำนะครับเนาะนะครับ ครับก็ไป นำพื้นที่ต่างๆนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับผม นะครับ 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 ตัวนี้ก็ยังอยู่นี่อยู่นะครับสองตัวอยู่ในน้ำนะครับเนาะ นะครับ นะครับก็จะมาติดตามกันต่อว่ามันจะมีเรือหลอดบัวนะครับเนาะ นะครับผม ครับผมพี่น้องแฟนครับครับ เมื่อกี้เราได้ปล่อยปูไปแล้วนะครับเนาะประมาณ สรุปแล้วมันหนึ่งก็ประมาณอ่า ยี่สิบกว่าตัวได้นะครับเนาะเป็นปูนานะครับ ก็ ต้องลาไปจากพี่น้องซ้ำนี้นะครับผมเนาะนะครับเพราะว่าฝนตกครับผม อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่องก้อง กาฬสินธุ์ด้วยครับผม วันนี้ก็ จากพี่น้องไปกับนี่แหละครับเปียกมันหยอดนะครับเนาะฝนตกห้ำหัวนะครับเนาะ เมื่อกี้โทรศัพท์กับอุบัติเหตุ <laughs> มาแฟนซีบ่ขึ้นมานะครับผมอย่างไรก็อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องก้อง กาฬสินธุ์เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ